สวัสดีครับ วันนี้ CHANG MOTO เราก็มานำเสนอสินค้าคุณภาพอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มานำเสนอเป็นหมวกกันน็อกนะครับแบรนด์ Scorpion ก็เป็นแบรนด์ระดับบนๆเหมือนกันนะครับตัวนี้แล้วก็มีนักแข่งระดับโลกใช้อยู่หลายคนเหมือนกันในเวทีการแข่งขันระดับโลกนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเป็นตัวหมวกแบบ Full Face นะครับ ตัวนี้เป็นชื่อรุ่นEXO R1 AIR นะครับชื่อก็จะเป็น แล้วก็เป็นคาร์บอนด้วยตัวนี้ครับใบนี้จะเป็นคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวเราชมรวมๆภายนอกของเขาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำในตัว รายละเอียดของเขานะครับ รูปร่างภายนอกของเขาก็คือหมวก full face นะครับ แล้วก็ ดีไซน์ต่างๆนะก็ทำเรื่องของ aero ครับเดี๋ยวนี้หมวกหลายๆยี่ห้อเนี่ยก็จะแข่งขันกันในเรื่องที่จะพัฒนาในเรื่องของเรื่อง aerodynamic อากาศพลศาสตร์ในการต้านลมนะครับเวลาเราขี่ในความเร็วสูงๆเงี้ยทุกคนก็จะเริ่มมีความซีเรียสแล้วมันจะมีผล ต่อการลู่ลมการต้านลมความนิ่งในการขี่อะไรต่างๆ แล้วก็เป็น เรื่องความสวยงามก็ตามมาด้วยนะครับ ก็สังเกตครับหมวกเขาก็จะแบบเฉียวๆนะครับก็มีความยาวนิดนึง มีความยาวของด้านหลังที่เป็นสปอยเลอร์อะไรเงี้ยครับ คือหมวกยุคใหม่ๆเดี๋ยวนี้หมวกสปอร์ตหมวกอะไรเงี้ยครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีแบบสปอยเลอร์แล้วจะมีความยาวของเขาละเจ้าตัว R1 Air ตัวเนี้ยนะครับจะมีความสวยงามของเส้นสายของเขาเหมือนกัน นะครับก็จะไม่แบบไม่ใช่เป็นหมวกเรียบๆก็จะมีดูมีเส้นวิ่งอะไรพวกนี้นะครับก็จะมี shape อะไรต่างๆของเขานะครับ แล้วก็อย่างภายนอกนะครับเราก็เริ่มต้นตั้งแต่ด้านบนนะครับช่องลมก็มีช่องลมด้านบนมีลมเข้านะครับเราก็สไลด์ เปิดปิดนะครับใช้การสไลด์เอานะครับแล้วก็ด้านหลังตรงบริเวณด้านบนก็มีช่องระบายลมนะครับพวกนี้ ช่องระบายลม นะครับก็เพื่อความแบบสวยงามก็ดีไซน์ครอบมาด้วยสปอยเลอร์นะครับแล้วด้านหน้า นะครับด้านหน้าก็จะเป็น ตัวให้ลมเข้านะครับเป็นช่องลมเข้าด้านหน้าเราก็ สไลด์เอาขึ้นลงเนี้ยนะครับผม แล้วก็อย่างบริเวณอื่นๆก็จะไม่มีอะไรก็จะมีโลโก้นะครับตัวโลโก้เนี่ยก็ทำเป็นสีแบบ สีโครมเลยนะครับเป็นตัวสัญลักษณ์โลโก้ Scorpion เขาตัว S นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวภายในนะครับอย่างตัว shield นะครับเราจะเปิดอ่ะ เราก็จะมีตัวบีบตรงนี้นิดนึงแล้วก็เหมือนปลดล็อกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ดันขึ้นมันก็จะมี step ของเขาอยู่ นะครับขึ้นลงนะครับดันสุดก็ step ของเขา ก็จะมีตัวเป็นตัวอากาศกันจมูกนะครับเวลาเราหายใจอย่างเงี้ยไม่ให้เกิดฝ้าไอน้ำขึ้นบริเวณชิลตัวนี้ได้แบบบดบังทัศนะในการขี่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่า มีอะไรยังไงนะครับผม อย่างภายในของตัวเจ้า R1 เนี่ยนะครับ R1 Air ตัวตรงนี้ครับเอาตั้งแต่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์มาให้มีสีสันนิดนึงสวยงาม นะครับ แล้วก็จะเป็น reflect ด้วย ตรงนี้จะเป็น reflect เวลาเราใส่มองคืนก็จะเป็นสะท้อนแสงได้เห็นนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแบบ emergency release ก็คือแบบ เวลาแบบปลดเร็วอะไรเงี้ยครับ ก็คือปลดปุ๊บนวมมันก็จะหลุดออกมานะครับทำให้เราถอดหมวกกันน็อกได้ง่ายขึ้นได้ไวขึ้นเวลาเกิดเหตุแบบฉุกเฉินอะไรพวกนี้นะครับผมมีแผ่นปิดคางมาให้นะครับ สายรัดคางเป็น DD ring สายรัดคางเป็น DD ring นะครับ DD ring ก็คือห่วงตัว D 2ห่วงนะครับ ก็คล้ายๆหมวกในหมวกตัว Racing หมวกตัวท็อปคอปทั่วไปนะครับ แล้วก็นวมภายในก็เป็นผ้านุ่มแห้งสบาย แล้วก็ แห้งก็คือแบบเวลาเราชื้นอะไรเงี้ยก็ระบายอากาศได้แห้งได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างตัวที่พิเศษนะครับ ที่ถามว่ามันทำไมเป็นแอร์เป็นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ครับ ความพิเศษของเขานะครับ ผมให้ดูตัวนี้นะครับ เห็นว่าสีแดงๆกลมๆเนี่ยนะครับ ก็คือแอร์ก็คือปั๊มลมนะครับ คือตัวเนี้ย เวลาเราใส่หมวกกันน็อกไปแล้วนะครับ เราแบบอยากให้กระชับมากขึ้นเราก็ปั๊มนะครับ กดแดงๆปั๊บนะครับปั๊บนะครับ ถ้าเอามือจับก็จะรู้เลยว่า มันเกิดการ ดันตัวด้วยถุงลมของเขานะครับ สร้างความกระชับบริเวณแก้ม แล้วเราก็ปั๊มตามที่เราต้องการได้ เราอยากจะขยับมากขยับน้อยอะไรเงี้ยก็เราก็ปั๊มไปปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนถุงลมนะครับ ก็จะไปดันนวมแก้มเนี่ยให้เกิดความกระชับขึ้นมาได้ แล้วเวลาถ้ามันเยอะเกินไป หรือเราอยากจะถอดหมวกหรืออะไรเรากดตัวนี้ครับ เนี่ยจะมีเสียงไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าผมปั๊มให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นตัวเขาเรียกเป็นตัวระบายลมนะครับ หรือตัวทำให้ถุงลมตรงแก้มเนี่ยมันยุบตัวลงนะครับ ตัวนี้มันจะมีเป็นแดงอันใหญ่คือปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปลดนะครับ เป็นตัวแบบอารมณ์ออกนะครับ กดลงไปว่า มันก็จะมีเสียงลมออกมาครับแล้วก็นวมก็จะยุบลงไป แล้วก็รู้สึกได้เลยนะจับเนี่ยคือจะรู้สึกได้เลยว่าถึงความกระชับความอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเอาที่ว่าเราอยากจะแบบ ปั๊มมากปั๊มน้อยอะไรเงี้ยก็เราแล้วแต่เราได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ของหมวกเนี่ยนะครับ เจ้าตัวR1 Air ตัวเนี้ยก็ในกล่องนะครับ ในกล่องเขาจะมีแผ่นกันฝ้ามาให้นะครับ เป็น Pinlock นะครับ เป็น MaxVision นะครับ แล้วก็มีเป็นตัวเขาเรียกเป็น shield smoke นะครับ ก็คือ shield ดำก็มี shield ดำมีมาให้ ก็เวลาเปลี่ยนก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ เปิดแล้วก็ ดึงตรงนี้ออกมานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แล้วก็ปลดออกมาปุ๊บก็ดึงออกก็ได้แล้วครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อย่างตัวเนี้ยก็จะเขาเรียกว่า เขาจะมีตัวเทคโนโลยีอันหนึ่งคือเหมือนแบบ ทำ vision ในการมองในการอะไรพวกนี้ในการขับขี่เนี่ย ให้กว้างนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของเจ้าตัว R1 เนี่ยนะครับผมว่าเป็นไฮไลท์เลย คือตัววัสดุของเขาเนี่ย จะมีความแข็งแรงทนทานแล้วน้ำหนักเบานะครับ หมวกใบนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่คาดคิดว่ามันจะเบาได้มากขนาดนี้ อย่างใบนี้จะเป็นไซส์ M นะครับ น้ำหนักเนี่ยให้ทายกันว่าอยู่เท่าไหร่นะครับ น้ำหนักตัวเนี้ยอยู่ที่ 1,150 กรัมนะครับสำหรับหมวกคือหมวกระดับ 1,100 เนี่ย ผมบอกเลยเมื่อก่อนนี้ 1,400 เนี่ยก็กรี๊ดแล้วก็ว่าเบาแล้ว 1,300 1,400 เนี่ยถือว่าเบาแล้วอันเนี้ย 1,150 กรัม นี่คือไฮไลท์ของเขาเลยก็คือว่า มันเบามากนะครับ มันเบามาก มันเบามากแล้วยังคงให้ความแข็งแรงให้ความปลอดภัยในการใช้งานได้นะครับ แล้วก็มาตรฐานของเขานะครับ ก็มี ECE มีมก.อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นหมวก นะครับใช้ในการแบบขับขี่สายสปอร์ตสายอยากได้ขี่หมวกเบาๆอะไรเงี้ยก็น่าใช้นะครับ แล้วราคาก็แบบ ไม่ได้โหดมากแล้วก็ออปชันก็ให้มาเยอะเลย ทั้งแผ่นกันฝ้าทั้งชิลดำนะครับสำหรับเจ้าตัว Scorpion EXO R1 AIR carbon ยาวมากเลย เป็นขบวนรถไฟเลย นะครับ ลองชมลองดูกันได้ครับ สวยงามครับเป็นคาร์บอนเงานะครับ ใบนี้ที่เอามาให้ดูเป็นคาร์บอนเงานะครับผม สวยๆกันเลยครับ ถ้าสนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางFacebook นะครับ เป็น Facebook CHANG MOTO นะครับ เว็บไซต์ changmoto.com นะครับ Line แอดนะครับ ตัวแอดแล้วก็ CHANGMOTO นะครับช้าง @changmoto แล้วก็ CHANG MOTO Channel ทาง YouTube เราด้วยนะครับ ฝากติดตามฝากแนะนำกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ